มันเยอะมาก ตอนเนี้ยคนเยอะมากที่ต้องการออกจากบ้าน
เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
พี่ถ่าย ผู้ใหญ่ดูอ่ะ พี่ ต้องให้ผู้นำประเทศดูเนี่ยแบบนี้โอ้โหนะ
กำลังเราไม่พอ กำลังเราไม่พอใจไหม
กำลังเราไม่พอ
ทุกคนต้องการตอนเนี้ยทุกคนต้องการ มัน ทุกคนกำลังจะตายหมดแล้ว
ออกซ้ายเดี๋ยวออกซ้ายออกซ้ายเราดิ
กันวิโรจน์ซอย 5ติดกับมาลายเย็นตาโฟค่ะ โพสต์ไปนานมากๆแล้วไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนะคะ มารับหน่อย มารับด้วย ไม่ไหวแล้ว
พี่ถึงแล้วนะปลอดภัยแล้วครับเอายื่นน้องก่อนครับ